ทายาทหมายเลขหนึ่ง เมื่อมหาสมุทรอารมณ์เสียเพราะถูกนาริวางแผนปั่นหัวทำให้เขาโมโหมากคิดว่านาริไปหาที่พึ่งทางใจโดยไปกับทะเล นาริโพสต์ลงสตอรี่ใน ไอ จี ทำให้มหาสมุทรคงต้องบุกไปเอาเรื่องถึงที่วัดแน่ๆตามแผนที่ตกลงกันไว้กับจารึกทุกอย่างที่ต้องการปั่นหัวคนในตระกูลรพีธาดาให้ขาดความสามัคคีและทะเลาะกันเอง ส่วนป้าใหญ่ก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับเรื่องการตายของน้องกลางและชลธาร โดยที่ป้าใหญ่คิดว่าคนที่ทำเรื่องนี้ทั้งหมดคือจารึกแต่วีรินกลับไม่คิดแบบนั้นวีรินจึงบอกกับป้าใหญ่ไปว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นเยอะเกินไปแล้วนะคะพี่ใหญ่ มันจะเป็นฝีมือของคุณจารึกคนเดียวจริงๆเหรอคะคำพูดของวีรินชวนให้ป้าใหญ่ได้คิดว่ามันก็จริงนะมันอาจจะไม่ใช่ฝีมือของจารึกคนเดียวก็ได้เพราะคนที่ทำเรื่องนี้อาจจะเป็นคนในตระกูลที่อยู่ใกล้ชิดกับพวกเราก็เป็นได้ นับวันวีรินก็เริ่มสงสัยมากขึ้นว่าทำไมเรื่องราวในสยามรพีแทบจะทุกเรื่องจารึกถึงได้รู้ความเคลื่อนไหวของพวกเรา เหล่ารพีธาดาแทบทั้งหมดวีรินจึงเข้ามาคุยกับทะเลและจอมขวัญจอมขวัญที่ได้ยินจึงพูดขึ้นมาว่าคุณรินสงสัยว่ามีคนในบอร์ดบริหารเป็นสายให้คุณจารึกเหรอคะ วีรินที่ได้ฟังก็บอกไปว่าใช่ และเราก็ต้องรีบตามตัวคนคนนี้ให้ได้ ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องวุ่นวายไปมากกว่านี้ จอมขวัญจึงเสนอขึ้นมาว่างั้นคนที่น่าสงสัยตอนนี้ก็มีคุณมานิตคุณอารดาคุณธนกรคุณพศินแล้วก็คุณสีน้ำทะเลที่ได้ฟังก็เห็นด้วยกับทั้งแม่และน้าจอมขวัญเขาจึงบอกไปว่างานทั้งห้าคนก็สามารถเป็นสายให้คุณจารึกได้ทั้งนั้นโดยคุณมานิตเป็นอีกคนนอกจากจะอยู่มานานแล้วและก็น่าสงสัยเช่นกันส่วนคุณอารดากับคุณธนกรนั้นตัดทิ้งไปได้เลยไม่น่าจะเป็นสายให้กับจารึกแน่ๆส่วนพศินจากการที่ได้คุยกับจารึกในคราวก่อนก็ไม่น่าจะใช่สายของจารึกเพราะดูจะทำทุกอย่างเพื่อลูกอย่างมหาสมุทรคนเดียวเท่านั้น เวลาส่วนมากของเขามักจะออกไปหาเมียน้อยซะมากกว่าจะเหลือก็เพียงแต่สีน้ำคนนี้ที่น่าสงสัยที่สุดน้ำนิ่งไหลลึก แต่เธอคงจะไม่ร่วมมือกับจารึกหรอกเพราะว่าเธอเข้าทางลูกชายของจารึกมากกว่าเพื่ออยากจะได้สยามรพีของป้าใหญ่ และทั้งบริษัทของจารึกด้วย อีกอย่างจารึกก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเดินทัพนั้นกำลังคบอยู่กับสีน้ำน้ำน่าจะเดินเกมโดยร่วมมือกับคีตะมากกว่า ส่วนมุกดาวก็ยังคงมองว่าคนอื่นดีกว่าคนในครอบครัวของตัวเองเมื่อทะเลที่เข้าไปร้านขนมของมุกดาวเพียงเพราะว่าเป็นห่วงมุกดาวแต่มุกดาวกลับเดินเข้ามาหาเรื่องพร้อมกับบอกไปว่า พี่ทะเล พี่แวะไปที่ร้านหรอ พี่จับผิดดาวหรอ ทะเลที่ได้ฟังจึงสวนกลับไปว่า ทำไมดาวต้องคิดว่าพี่จับผิดด้วยล่ะ หรือว่าดาวมีบางอย่างที่บอกพี่ไม่ได้งั้นหรอ เมื่อดาวที่ได้ฟังก็กลัวว่าพี่ทะเลจะรู้เรื่องที่ดาวทำงานร่วมกับพี่คีตะ และเรื่องที่ดาวคุยกับทะเลในครั้งนี้ คีตะก็รับรู้และได้ยินทั้งหมดแล้ว คีตะจึงต้องระวังทะเลให้มากขึ้น ส่วนทางด้านครอบครัวของเล็ก ก็มีมือดีส่งคลิปที่เล็ก แอบไปกินโอมากาเสะด้วยกันสองคนกับไป ครูสอนเทนนิสของอันดามัน พศินที่ได้เห็นคลิปนั้นก็หัวเสียขึ้นมา ทำโวยวายบอกไปว่ามีคนส่งคลิปนี้มาให้ผม เล็กที่กังวลใจกลัวว่าจะเป็นคลิปของเธอ จึงย้อนถามไปว่า คลิปอะไร ไหนขอดูหน่อย เมื่อพศินยื่นมือถือของเขาให้เล็กดู เล็กก็มีสีหน้าตกใจ เพราะมันเป็นคลิปของเธอกับไป อันดามันที่ยืนอยู่ข้างๆ จึงถามแม่ของเขาไปว่า คลิปอะไรอะแม่ เมื่ออันดามันได้เห็นคลิปนั้น จึงบอกไปว่า ไม่มีอะไรหรอกพ่อ วันนั้นผมให้ครูไปไปกินโอมากาเสะเป็นเพื่อนแม่น่ะ เพราะว่าผมต้องไปทำธุระกับมุกตะวัน เมื่อพศินรู้แบบนี้ แทนที่เขาจะเชื่อลูก แต่เขากลับเชื่อเซนส์ของตัวเองมากกว่า คิดว่าเล็กต้องแอบมีชู้อย่างแน่นอน เขาจึงโมโหมาก และพานมีปากเสียงกับเล็กอย่างรุนแรง เลยไปคว้าไม้เทนนิสมาฟาดระบายความโกรธ เล็กพยายามห้าม แต่พศินก็ไม่ฟัง อันดามันก็พยายามห้ามแม่ ไม่ให้ไปมีเรื่องกับพ่อ พศินทนไม่ไหว จึงไปเอาเรื่องกับไป ลงมือฟาดไป จนสลบลงไปกองกับพื้น ส่วนจารึกที่พยายามวางแผนทำลายระพีธาดา แต่การต่อสู้เพื่อทำลายระพีธาดาของเขา ดูเหมือนจะใช้วิธีอย่างโจ่งแจ้ง มาครั้งนี้ เขาได้ยื่นข้อเสนอกับใครบางคน ที่เคยส่งคลิปมาให้จารึกดูก่อนหน้านี้ เป็นคลิปเกี่ยวกับมหาสมุทร ทะเลาะกับทะเล และมีนาริอยู่ด้วย ซึ่งคนที่ส่งคลิปนั้น ต้องการให้จารึกเข้าทางนาริ คนคนนั้นอาจจะเป็นจอมขวัญ คีตะ หรือไม่ก็น้ำ แต่น่าจะเป็นน้ำมากที่สุด โดยน้ำใช้มือถือของบัญชีม้า ส่งคลิปไปให้กับจารึก เพื่อให้จารึกเดินเกมแทนเธอ เพราะถ้าเป็นจอมขวัญ จอมขวัญก็อยู่ในคลิปนั้นด้วย ไม่น่าจะเป็นคนถ่ายได้ กลับมาที่จารึก เขาก็ได้คุยกับใครบางคน โดยบอกไปว่า ถ้าเมื่อไหร่สยามระพีเป็นของผม คุณจะได้เงินพิเศษ ส่วนคีตะก็มัวแต่วุ่นกับทำบริษัท เพื่อหลอกมุกดาวให้เชื่อใจ และคนต่อไปที่จะถูกหลอกอีกคน ก็คืออันดามันนั่นเอง ด้านคีตะ เมื่อได้ออกมาคุยกับมุกดาว เขาก็ทำทีหลอกถามมุกดาว และใช้จิตวิทยา หลอกให้มุกดาวเชื่อใจเขาคนเดียว และพยายามอย่าให้พี่ทะเลรู้เรื่องบริษัทที่มุกดาวกำลังทำอยู่ มุกดาวก็เชื่อฟังทุกอย่าง เพราะเธอเป็นคนหัวอ่อน และอยากให้คนในครอบครัวยอมรับเธอ ถึงมุกดาวจะเป็นลูกสาว แต่มุกดาวก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน ส่วนอันดามันก็มีเรื่องกลุ้มใจบางอย่างไม่แพ้กัน หลังจากที่รู้ว่าพ่อและแม่ต่างก็แอบมีชู้ ยิ่งมาเห็นครูไปยังคงมาหาแม่ของเขา ก็ยิ่งไม่พอใจอย่างมาก พานหงุดหงิดไปกันใหญ่ ครูไปจึงเข้าไปรั้งตัวไว้ และพยายามปลอบใจอันดามันไปว่า พี่รู้นะเว้ย เรื่องที่อันดาเจอเนี่ย มันเครียดมาก เราเลยต้องหาวิธีระบายออก อันดามันได้ยินแบบนี้ ยิ่งพานโกรธไปกันใหญ่ จึงชกหน้าครูสอนเทนนิสคนนี้ ทำโวยวายบอกไปว่า ถ้ามึงยังไม่เลิกยุ่งกับแม่ มึงไม่ต้องมาสอนกูเลย ทำเอาทุกคนต่างอึ้งไปกันหมด เพราะความลับที่เล็กพยายามปกปิดไว้ มันได้ถูกเปิดเผยออกมา และกำลังทำลายความสัมพันธ์ภายในครอบครัวให้สั่นคลอนมากขึ้น แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ